โรงเรียนบ้านโศกเสี้ยวแสนสุข เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 110 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน โดยมีนายบุญธรรมบุปผา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโศกเสี้ยวแสนสุข ได้เข้าโครงการสำคัญคือ โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการโคชชิ่งทีม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น และโครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพ 1 ช่วย 3 โรงเรียนบ้านโศกเสี้ยวแสนสุข ได้ตระหนักถึงการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ให้มีความเข้มแข็ง และเป็นไปตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 ได้ดำเนินการดังนี้ การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ ได้กำหนดเป้าหมายของโรงเรียนร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยมีเป้าหมายร่วมกันคือ นักเรียนโรงเรียนบ้านโศกเสี้ยวแสนสุข ได้รับบริการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ มีการพัฒนาทุกด้าน ทั้งด้านทักษะชีวิต มีความสามารถทางวิชาการ มีทักษะอาชีพ มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงชีวิตแบบพอเพียง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มีการนิเทศติดตาม การดำเนินการผ่านกระบวนการ PLC พัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้ พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด ผู้อำนวยการสถานศึกษาใช้กระบวนการ PDCA และได้นำนวัตกรรมการบริหารคือ 4 คูณร้อยโมเดล กระบวนการส่งต่ออย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ การวางคนให้ตรงกับงาน มาบริหารสถานศึกษา ครูได้นำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 คือ แสนสุขโมเดล โดยจัดกระบวนการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต มีความสามารถด้านวิชาการ มีทักษะอาชีพ และมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เป็นวิธีปฏิบัติสู่ความสำเร็จในการขับเคลื่อน การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐานได้ดำเนินการดังนี้ มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียน ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด โดยยึดมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เมื่อสิ้นปีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการนำเสนอต่อสาธารณชน ต่อหน่วยงานต้นสังกัด และนำไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาในปีการศึกษาต่อไป การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ สถานศึกษามีระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนในระยะ 3 ปีอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ผู้บริหารสถานศึกษาใช้กระบวนการ PDCA และได้นำนวัตกรรม 4 คูณร้อยโมเดล กระบวนการส่งต่ออย่างเป็นระบบและมีคุณภาพ การวางคนให้ตรงกับงาน ทำให้โรงเรียนคล่องตัวในการทำงาน ครูและบุคลากรในสถานศึกษา มีวัฒนธรรมการทำงานแบบมีส่วนร่วม และมีความสุขในการทำงาน ครูมีเทคนิค ทักษะ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ครูมีความรับผิดชอบร่วมกัน มีเป้าหมายเดียวกันในการพัฒนาผู้เรียน ครูมีการบริหารชั้นเรียนเชิงบวก ใช้กระบวนการ PLC ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการใช้นวัตกรรมอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้การพัฒนาผู้เรียนบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยชุมชนมีส่วนร่วม จึงทำให้เกิดวัฒนธรรมขององค์กร ดังนี้ 1. ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์และมีภาวะผู้นำที่ดี สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้แก่องค์กรและชุมชนได้ 2. คณะครูมีการทำงานเป็นทีม มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ในเรื่องการจัดการเรียนการสอน มีนวัตกรรมใหม่ๆมาสู่ห้องเรียน และมีระบบการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ 3. ผู้เรียนมีความสุขกับการเรียนรู้และสามารถพัฒนาตนเองได้ 4. ชุมชนตลอดจนหน่วยงานอื่นๆ ให้ความเชื่อมั่น ศรัทธา และให้การสนับสนุนโรงเรียนเป็นอย่างดี จากการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโสกเสี้ยวแสนสุข ได้รับรางวัล สถานศึกษาต้นแบบ รางวัล IQA AWARD ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2562 จึงได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแกนนำ โครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพ 1 ช่วย 3 โดยมีสถานศึกษาเครือข่ายดังนี้ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 34 บ้านกุดโง้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 109 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โดยมีนายจิรศักดิ์รัตนไพโรจน์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีปรัชญาของโรงเรียนคือ เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านคำครึ่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 139 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โดยมีนางรัชลีเดชโยธิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำครึ่ง มีคำขวัญของโรงเรียนคือ การเรียนดี มีวินัย จิตแจ่มใส อนามัยสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านหนองแวงโคป่าชาติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 75 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน โดยมีนางยุพาพรพลเยี่ยม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแวงคูป่าชาติ มีปรัชญาของโรงเรียนคือ เป็นคนดี มีความรู้ อยู่อย่างพอเพียง กระบวนการที่ได้ดำเนินการกับสถานศึกษาร่วมพัฒนามีดังนี้ การลงนาม MOU โดยมีเป้าหมายสำคัญในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับชั้น การให้คำปรึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาแกนนำให้คำปรึกษาในการนำนวัตกรรมการบริหารสู่การปฏิบัติ คณะครูให้คำปรึกษาในการนำนวัตกรรมระดับโรงเรียนสู่การเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับชั้น ทั้งสถานศึกษาเครือข่าย และสถานศึกษาที่เชิญไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงาน โรงเรียนบ้านโศกเสี้ยวแสนสุข พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และขับเคลื่อนการศึกษาให้เป็นไปเพื่อพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะชีวิต มีความสามารถด้านวิชาการ มีทักษะอาชีพ มีทักษะการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 เพื่อให้ผู้เรียนเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขสืบไป สวัสดีค่ะ